ข่าวดีสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อต่อเป็นครั้งแรกที่แพทย์ได้นำสารสกัดจากต้นบอระเพ็ดมาใช้กับแผ่นแปะ DAXUKA เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดข้อต่อภายใน 5 วัน ฟื้นฟูข้อต่อและกระดูกอ่อนได้อย่างสมบูรณ์หลังจากใช้ไป 2 เดือน ผลิตภัณฑ์นี้เป็นยาสมุนไพรที่เตรียมในรูปแบบของแผ่นแปะ ซึ่งสะดวกมากในระหว่างการใช้ แปะโดยตรงเข้าบริเวณที่มีปัญหาเจ็บปวด เช่น ปวดคอและไหล่ ปวดหลัง ปวดเข่า ปวดขา ชาขาและแขนขาอ่อนแรง ยาจะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังใช้ 5 นาที ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องฉีดยา รักษาได้จากที่บ้านโดยไม่ต้องเสียเงินเป็นจำนวนมาก ได้พิสูจน์ทางการแพทย์ในผู้ป่วยมากกว่า 50,000 คน เพื่อช่วยรักษาโรคข้อต่อ นำมาซึ่งสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีในชีวิต ลูกค้าสนใจโปรดพิมพ์ชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของคุณลูกค้าด้านล่างบทความ เพื่อรับคำปรึกษาจากแพทย์ หรือคิดสั่งซื้อสินค้าเพื่อนำไปใช้
ก็ยังชั่วขึ้นนะครับ เวลาใช้นะครับแผ่นนี้นะครับเวลาเราปวดตรงไหนนะครับใช้แผ่นนี้ ติดตรงบริเวณที่ปวดทิ้งไว้สักหนึ่งคืนตอนเช้าขึ้นมาก็แกะออก และอาการปวดเมื่อยต่างๆก็จะหายผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่า DAXUKA
ประมาณ2กล่อง ซึ่งกล่องนี้ก็กล่องที่3แล้ว ก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ซึ่งอาการปวดมันก็คือหาย แล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีก เพราะว่าเราก็แปะตลอดค่ะ แล้วถ้าใครมีอาการปวดเหมือนเราปวดตามข้อตามหัวเข่าตาม ข้อศอกหรือว่าตามที่ต่างๆของร่างกายเราสามารถใช้ ผลิตภัณฑ์แผ่นแปะสมุนไพรได้นะคะ
สนใจพิมพ์ชื่อและเบอร์โทรเพื่อรับคำปรึกษาจากแพทย์ หรือคิดสั่งซื้อสินค้าเพื่อนำไปใช้ค่ะ